ย่านเยาวราชหรือไชน่าทาวน์กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในชุมชนจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2325 พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยวันนี้รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ จะพาคุณผู้ชมไปเยือนชุมชนเจริญชัย ชุมชนจีนแคะที่เป็นแหล่งค้าขายกระดาษไหว้เจ้าที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย และในย่านนี้ยังมีอีกหนึ่งชุมชนนั่นก็คือชุมชนเล่งบ้วยเอี้ยหรือตรอกอิสรานุภาพ ซึ่งเป็นชุมชนจีนแต้จิ๋วที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งอาหารจีนที่หลากหลายของเยาวราช นอกจากนี้เรายังจะได้ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอย่างศาลเจ้าเล่งบ้วยเอี้ยศาลเจ้าเก่าแก่ของย่านนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย โดยสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2201 ซึ่งตรงกับสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเดินทางมาท่องเที่ยวชุมชนเจริญชัยของเราในวันนี้ กู๊ดเลือกจะเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT มาลงที่สถานีวัดมังกร จากนั้นนะคะ เดินไปอีกไม่ไกล เราก็จะไปถึงชุมชนเจริญชัยค่ะ
พื้นที่ชุมชนเจริญชัย ล้อมรอบไปด้วยศาลเจ้าที่สำคัญถึง 5 แห่ง คือวัดมังกรกมลาวาส ศาลเจ้ากวางตุ้ง ศาลเจ้าหลีตีเมี้ยว ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะ และศาลเจ้าไต้ฮงกง สถานที่สักการะของชาวจีนแต้จิ๋ว จีนกวางตุ้ง และจีนแคะ ทำให้ชุมชนเจริญชัยเป็นย่านขายสินค้าทุกชนิดที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมของชาวจีน ไม่ว่าจะเป็นงานตรุษจีน งานแต่ง งานไหว้พระจันทร์ หรืองานเชงเม้ง จนมีคำพูดติดปากของคนในชุมชนว่า ถ้าจะหาของใช้ในพิธีจีนต้องมาที่นี่ ถ้าที่นี่ไม่มีก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกแล้ว โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีน กระดาษสีแดงและสีทองรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ในการประกอบพิธีไหว้เจ้าจะมีวางขายเรียงรายตลอดทาง สมัยก่อน ชาวจีนเรียกบริเวณย่านนี้ว่า ตรอกตงเฮงโกย ที่แปลว่าไม้ไผ่ยาว ตามลักษณะของซอยที่ลึกเข้าไปข้างในค่ะ
สวัสดีค่ะโกวันดี
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาในชุมชนเนี่ยโอ้โหเห็นร้านขายกระดาษไหว้เจ้าเยอะมากเลย อยากจะให้โกช่วยสอนพับกระดาษไหว้เจ้าให้นิดนึงอะค่ะได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เป็นอย่างแบบง่ายๆพื้นฐานธรรมดานะคะ
อ๋อค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะ
จะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะ
อันนี้เราพับเป็นรูปอะไรอะคะโกคะ
อันนี้ไปทำแล้วเป็นกระทงแบบนี้แหละค่ะแบบที่เขาไหว้กันธรรมดาทั่วๆไปอะเนาะ
ขอลองอันนี้ได้ไหม
ดูเหมือนกับไม่ยากแต่ว่าเวลาทำมันยากนะ <laughs> มันจะไม่เสมอกัน
โอเค <laughs>
<laughs> เข้ามาที่ตัวนิดนึง
ขออนุญาตไปแอบดูตรงนั้นก่อนนะคะโก เอ๊ะโกคะแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยค่ะ กระดาษก็จะมีทั้งบางคนก็บอกอันนี้เป็นสำหรับไหว้เจ้านะ แต่อีกอันนึงเป็นสำหรับกระดาษไหว้บรรพบุรุษเขาแตกต่างกันยังไงเราดูยังไงอะคะโกคะ
คือจริงๆแล้วกระดาษไหว้เจ้าเนี่ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณนี้คือไหว้เจ้ากับไหว้เจ้าก็ได้ไหว้บรรพบุรุษก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าไหว้เจ้าเนี่ยเขาจะแยกมันจะมีลวดลายเห็นไหม
อืม
มันจะมีลวดลายจะพับจะไม่เหมือนกันจะพับเป็นพวกเนี้ยคือแบบไหว้เจ้า
อ๋อตัวของตัวหนังสือด้วยเกี่ยวไหมคะว่ามันดูแบบ
ตัวหนังสือก็เกี่ยวค่ะถ้าไหว้บรรพบุรุษมันก็จะเป็นหนังสืออย่างหนึ่ง
อ๋อ
จะไม่เหมือนกันนะฮะของบรรพบุรุษนี่จะเป็นพวกเสื้อผ้า
หมด
รถอะไรที่ว่าท่านเคยใช้อ่ะตอนที่อยู่มีชีวิตอยู่เคยใช้อะไรเขาก็จะซื้ออย่างนั้นไปให้ลูกหลานก็จะซื้อไปให้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าอยากได้คือชุมชนเจริญชัยมีขายหมด
เยอะ มีหมดเลยค่ะ
มีหมดทุกอย่าง
ตั้งแต่คุณตั้งแต่เกิดถึงตายอ่ะมีหมดแถวนี้
มาที่นี่ครบจริงๆและขอบคุณนะคะก็
ใช่ ครบวงจรเลยค่ะสวัสดีค่ะ
หนูจะไปฝึกนะคะ นอกจากกระดาษไหว้เจ้าแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยของชุมชนเจริญชัยที่ใครมาแล้วห้ามพลาด ก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านเก่าเล่าเรื่องค่ะ ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การเริ่มต้นของชุมชนเจริญไทยอย่างครบเครื่องมากๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็นัดวิทยากรท้องถิ่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะค่ะพี่ภูมิสิทธิ์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ ครับ
วันนี้มารบกวนพี่ภูมิสิทธิ์ให้บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนเจริญชัยค่ะ
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ โดยทั่วไปก็เป็นชุมชนที่ทำการค้าขายเกี่ยวกับพวกกระดาษไหว้เจ้า
อ
นะคืรับแล้วก็
ม
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความเชื่อของทางคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งก็เป็นแหล่งเดียวในประเทศไทย
โอ
ที่ยังมีอ้ยู่ครับ
แสดงว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยไฮไลท์อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกระดาษไหว้เจ้าแต่นอกจากนั้นเนี่ยเท่าที่สังเกตดูก็คือที่เนี่ยจะเป็นชุมชนที่มีตึกเก่ามีอาคารเก่าอยู่หลายแห่งที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เป็นอาคารเก่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับก็มีหลักฐานก็ประมาณ100กว่าปี
อืม
นะครับที่สร้างกันมา
จริงๆแล้วจุดเด่นของชุมชนเจริญชัยเนี่ยคืออะไรบ้างอะคะถ้า
เรื่องถัดมาจะเป็นสถานที่ที่จะบูชาสักการะพระก็คือมีศาลเจ้าล้อมรอบชุมชนเรา5แห่ง
อืม
ซึ่งแต่ละแห่งก็สำคัญแล้วก็บางแห่งก็เก่าแก่ที่สุดในประเทศ นะครับรองลงไปอาจจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับซึ่งเราก็มีอาหารหลากหลายให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้เลือกชิมและรับประทานกันครับ
แล้วถ้าเรามาที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่องเนี่ยค่ะเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ครับ ก็ ถ้าโดยหลักๆก็ประวัติความเป็นมาของชุมชนนะครับหลักฐานเอกสารอะไรที่เรามีอยู่ก็จะดูได้
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของกระดาษไหว้เจ้าถ้าเราเดินผ่านไปมาเราก็จะเห็นแบบบางร้าน โดยส่วนใหญ่ก็จะมีการพับกระดาษให้เห็นโดยทั่วๆไป
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพี่พาไปชมด้านบนกันได้ไหมคะ
ด้านบนได้เลยครับเชิญครับ
ตามมาเลยค่ะ
ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ
<laughs> ก็มันจะขัดตรงกันข้ามกับความเจริญที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา <laughs> ข้อมูลที่พวกเราช่วยหากันมาหรือบางอย่างอย่างอันเนี้ยเป็นแผนที่ ที่ทางน้องๆทางศิลปากรก็ช่วยหามาจากห้อืงสมุดหอสมุดแห่งชาติการสร้างของตัวตึก
อ ม บันได
ซึ่งมัน2ชั้นเหมือนกันแล้วก็หลังคากระเบื้องว่าวหรืออะไรเงี้ยประตูบานเฟี้ยมอะไรพวกนี้ฮะ
อา อืมก็จะเหมือนกัน
ครับแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงว่ามันเป็นที่ใช้ของบริเวณนี้นั่นเอง
หลังจากที่เราชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านเก่าเล่าเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว กู๊ดก็เดินมายังตรอกอิสรานุภาพซอยเจริญกรุง 16 เพื่อที่จะมาสักการะศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะกันค่ะ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะเดิมเป็นศาลเจ้าแต้จิ๋วที่เก่าแก่ ซึ่งผู้ประกอบการในแถบนี้ให้ความนับถือศรัทธา ยึดเป็นที่พึ่งและกราบไหว้บูชาเพื่อความก้าวหน้าในกิจการของตนเอง ศาลเจ้าเป็นอาคารหลังเดียวขนาดย่อม สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีน สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุยาวนานที่สุดในประเทศไทย โดยมีป้ายหลักฐานจารึกของศาลเจ้าที่เขียนเป็นภาษาจีนว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2201 ซึ่งตรงกับสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ศาลเจ้าแห่งนี้มีผู้คนเดินทางมาขอพรมากมาย โดยเฉพาะจากเทพเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะ ซึ่งถือเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของฮวงจุ้ย และการทำนายทายทัก การค้าขายเจริญก้าวหน้า รวมไปถึงความโชคดีและปลอดภัย ตลาดเก่าอายุกว่า 200 ปีในตรอกอิสรานุภาพ ปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศของเยาวราช ถึงแม้กาลเวลาได้เปลี่ยนแปลงไป แต่ร้านอาหารเก่าแก่ในย่านนี้ก็ยังคงความอร่อยไว้ดั้งเดิม
มาแล้วค่ะ อาหารอร่อยๆต้นตำรับจากชาวจีนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าที่เยาวราชจะมีชุมชนจีนอยู่ไม่ว่าจะเป็นชุมชนจีนฮักกาชุมชนจีนกวางตุ้งนะคะ อันนี้เป็นอาหารกวางตุ้งค่ะ ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมจีบหมู ขนมจีบกุ้งฮะเก๋า เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็ซาลาเปาค่ะ อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันที่จริงแล้วเยาวราชเป็นชุมชนที่มีศาลเจ้าเก่าแก่อยู่หลายแห่งแล้วก็มีความสำคัญมากๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ หลายชุมชนในบริเวณนี้ก็ยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคและสถานการณ์ปัจจุบันได้ โดยที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและก็วัฒนธรรมจีนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษสำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า พิพิธภัณฑ์ในชุมชนเจริญชัยมีชื่อว่าอะไร 1. พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่อง 2. พิพิธภัณฑ์เรื่องเก่าเล่าใหม่ ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทั้ง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division